สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องการอนุรักษ์ค่ะ วันนี้เจอกันชลี
ครับผม
ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วก็นายก วันนี้เราจะมาคุยกันในส่วนของ
ครับ
ที่กล่าวฝันกันมานานว่าขุนแผนหลวงปู่ทิม
<laughs> ใช่ก็
ทั้งยุคต้น
ครับผม
ยุคกลาง ยุคปลาย
ใช่
<laughs> แล้วก็ปลายปลาย
<laughs> อย่างที่บอก ครับ อย่างที่บอกว่าจริงๆอ่ะเราจะพยายามไม่เอ่ยถึงเรื่องปีเนาะ
แล้ว
ที่ผ่านมาผมก็จะพยายามจะยึดตรงนี้มาตลอด
คือจริงๆแล้วในส่วนของหลวงปู่เขาก็สร้างมาตั้งแต่ยุค03
ครับ ใช่เขาทำมาเรื่อยๆตามประวัติคือมันก็ชัดเจน
ใช่ค่ะ
เนาะแต่อย่างที่บอกว่าบางทีเราไป ปิดหรือไปบิดเบือนให้มันเป็นราคาขึ้นมา
จริงๆมันก็มีมาตั้งแต่ที่หลวงปู่สร้างมาตลอดจนถึงณปัจจุบัน
ครับ ใช่ครับ
ที่เราถือครองหรือเราเล่นกันอยู่ณปัจจุบันนี้ก็จะมี 15 17
ถูกต้อง <laughs> ใช่ ครับ คือที่เป็นดังๆ
แล้ว เนื้อ
<laughs> ไหนจะเนื้ออีกอะไรอีกแล้วซึ่งคือหลังพระเนี่ยบางทีอย่างที่บอกบางองค์มันก็เขียนไล่วาลี
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่แต่อย่างขุนแผนเล็กเนี่ยเขาก็จะเขียนไล่วาลีไว้เลย แต่อย่างบางพิมพ์ใหญ่เนี่ยมันมีไล่วาลีที่บางคนเรียกว่ายอดขุนพลบ้านค่ายก็มี
ใช่
แล้วก็หลังที่เขียนว่าวัดละหารไร่ก็มี อะไรเงี้ยซึ่งเป็นปัญหาที่ถกเถียงกันไม่จบ
ปัญหาน่าปวดหัวมากเลยคือเราน่ะเราเป็นคนเล่นและเราเป็นยุคหลังที่ยอมรับว่ายังไม่ทันหลวงปู่ดีเพราะว่าเราเกิดนี่ก็หลวงปู่แทบจะสิ้นแล้วนะ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ใช่ถูกต้องก็คือจริงๆใช้คำว่าเกิดไม่ทันเนาะเกิดไม่ทันแล้วก็ไม่ได้เห็นของในตอนนั้นแต่
ใช่ค่ะ เกิดไม่ทันเลย แต่ก็ยังมีคนที่ถือทันเยอะอยู่ในส่วนของหลวงปู่ทิม
ใช่ คนที่ทันก็ยังเยอะ รับพระกับมือมาก็เยอะใช่แต่อย่างที่บอกคือเล่นไปตามระบบมันแท้ก็คือแท้ส่วนเรื่องปีเรื่องราคา อย่างที่ผมย้ำเสมอคืออยากให้วางตรงนั้นไปมากกว่า
ว่ากันอีกทีหนึ่ง ใช่ค่ะเอาจริงๆเนี่ย
เล่นด้วยศรัทธาเป็นหลัก
สายอนุรักษ์เราเนี่ยเราก็จะเล่นในส่วนของพระแท้ทันยุค
ใช่ พระแท้ใช่คือเราจะไม่ได้เน้นเรื่องราคาใช่
พละ พุทธคุณใช่พุทธคุณคือเราได้มาเรามีพุทธคุณ
ครับ ถูกต้อง
พุทธคุณก็อยู่กับใจอย่างเดียว
ใช่ครับต่อไปมันจะแพงจะถูกมันอยู่ที่ลูกหลานด้วย
ใช่ค่ะ
ว่าเขาจะเห็นคุณค่าไหมและก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนอย่างที่บอกจะถูกจะแพงเนาะตกลงกัน
ใช่ เราคุยกันเอาเอง
ใช่ถูกบางพระบางองค์อาจจะเล่นแค่หมื่นแต่เขาอาจจะขายถึง30,000ก็ได้
ก็เป็นไปได้
ใช่
เพราะว่าการลูกค้าในส่วนที่กันเจอ
คือแล้วแต่ความพอใจ ครับ
เขาก็เช่ามาในราคาที่ไม่แพงแต่พอมีคนถูกใจก็ราคาก็จะอัพไปอีกนิดนึง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ถูกต้องแล้วก็ปัจจุบันก็คือเนี่ยที่เล่นหากันอยู่ในวงการก็คือจะซื้อถูกขายแพงกันเป็นหลัก
ใช่ปกติเป็นเรื่องปกตินะ
ทำให้เมีย <laughs> ทำให้
หลายมือ
ถูกทำให้หลายๆท่านณปัจจุบันยิ่งเศรษฐกิจไม่ดีแล้วก็เหมือนกับตกงานมาด้วยอะไรมาด้วยก็จะมาเน้นตรงนี้กันเยอะ
ใช่แล้วก็จะเล่นในส่วนของพุทธคุณ
ใช่ครับ
เพราะว่าหลวงปู่ทิมนี่เราก็ยอมรับในส่วนของพุทธคุณที่แน่นอนแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังพุทธคุณก็ยังท่านก็ยังแน่น
ใช่ ครับ ใช่คืออย่างที่ท่านเคยสั่งลูกศิษย์ไว้ว่าท่านไม่ไปไหนถ้ามีอะไรให้นึกถึงท่านและท่านจะมา
ที่เหมือนที่เขาบอกว่าถ้าใครถือหลวงปู่ทิมแล้วไม่อดตายอะไรอย่างเงี้ย
ท่านยังสั่งไว้ ครับ ไม่อดตายใช่ก็จริงๆอย่างที่บอกส่วนตัวผมเนี่ยก็คือเชื่อ 1,000,000% ไปแล้วเพราะเราสัมผัสกับตัวมาตลอดเวลา
อือฮึ เราสัมผัสได้
ใช่แล้วเราก็มาจากสายนี้มาตลอด
ค่ะ
ครับ
และณตอนวันนี้นะคะกันก็จะมาให้นายกช่วยอธิบายในส่วนของ
ครับ ครับ
15
15 ใช่ที่เรียกกัน
แล้วก็ พูดง่ายๆว่าในส่วนของวัดละหารไร่เราเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนมากี่รอบแล้วคะเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อก็จริงๆอย่างที่บอกว่าคือที่เป็นทางการที่เขายืนยันไว้ก็คือช่วง15เนาะ
แต่ก่อน15ก็จะเป็นวัดไร่วารีเนาะแต่พอในส่วนของวัดเนี่ยเราในส่วนของวัดไร่วารีหรือวัดละหารไร่เนี่ยก็จะมีการสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้าง
วัดไร่วารีใช่ ใช่ ใช่ ครับ หอฉันใช่แล้วก็
เรือนฉัน หลายๆอย่างแล้วก็จะมีการแจกพระออกมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ก็คือมีการทำพระอยู่เรื่อยเพราะว่าเนื่องด้วยในช่วงนั้นเป็นช่วงที่วัดต้องใช้เงินและหลวงปู่ท่านเร่งพัฒนาและท่านสร้างอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียว
อืม อืม
ซึ่งท่านเหมือนท่านรู้อยู่ก่อนด้วย
ก็จะมีพระมากันจะมีพระมาให้ดู
ครับ
สองแบบจะบอกว่าสองแบบก็ไม่ได้เอาเป็นสองวาระแล้วกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วงก่อนฝังลูกนิมิต
ครับ
กับหลังฝังลูกนิมิต
ใช่คือส่วนเรื่องปีเราจะไม่จี้
เราไม่ระบุดีกว่าแต่อันนี้มันก็จะเป็นแบบว่า
ใช่เพราะว่าท่านทำเรื่อย
วัดไร่วารี
ๆครับ
วัดละหารไร่
ใช่
แต่ก็จะเป็นพิมพ์ที่นิยม
ก็ นิยมก็คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและก็เป็นที่ยอมรับก็คือมีประวัติการสร้างแม้กระทั่งแม่พิมพ์ไปทำที่ไหนอะไรที่ไหนก็คือมันชัดเจน
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอันนี้ในส่วนของที่การเก็บนะคะก็จะเป็นในส่วนของก่อนฝังลูกนิมิต
ครับ ครับใช่
อันนี้จะเป็นยอดขุนพลอันนี้จะเป็นเนื้อหายากมากเลย
ครับ ใช่ก็คือที่เขาเรียกกันดินมารบางคนบอกเนื้อดินสอพองบางคนบอกอะไร
<laughs> ใช่ ดินสอพอง
ก็คืออย่างที่เราบอกว่าเราดูเอกลักษณ์เนาะ
ใช่ค่ะ
ส่วนท่านศึกษามาเขาเรียกว่าอะไรบางทีภาษาของบางท่านอาจจะไม่เหมือนกัน
อ่าฮะ
บางคนบอกเนื้อขาวนี่คือดินสอพองบางคนบอกเป็นดินมารซึ่งอะไรก็แล้วแต่แต่คือมันเอกลักษณ์ของมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้
อันนี้จะเป็นในส่วนของหลังฝังลูกนิมิตนะคะจะเป็นเนื้ออย่างนี้
ใช่ก็จะมีคือถ้าเป็นพระชุดที่รับกับมือหลวงปู่ช่วงนั้นก็ จะมีเนื้ออย่างเงี้ยเยอะที่
เขาเรียกอะไรคะเนื้อตุ๊บตับ
ใช่เนื้อตุบตับก็คืออย่างที่บอกว่ามีการผสมมีการทำ
อันนี้เนี่ยเป็นเนื้อออกเขียวๆนะคะ
ใช่ออกเขียวๆบางคนเรียกว่าเนื้อผสมข้าวเหนียว
อ๋อ
ที่บางคนบอกผสมข้าวเหนียวสุกบ้างอะไรบ้าง
อือฮึอือฮึ
ก็คือแยกแยะกันไป แต่ก็อย่างที่บอกครับในพระหลวงปู่เขาก็จะมีมวลสารเนาะ
แต่ที่เห็นได้ชัดเจนคือพิมพ์ทรงชัดเจน
ใช่ ใช่พิมพ์ทรงแล้วก็เอกลักษณ์ขององค์พระซึ่งในปัจจุบันของปลอมยังทำได้ไม่เหมือนซะทีเดียว
ชัดนะคะดูกันแล้วคือการจะบอกว่าในส่วนของหลวงปู่ทิมอ่ะถึงพระแท้เขาจะมีเยอะ
ครับ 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 ใช่
แต่พระที่ไม่ทันเขาก็มีเยอะ
ไม่ทันเยอะมากและปัจจุบันก็ยังออกอย่างต่อเนื่องนะครับ
เยอะ ใช่ค่ะ
ก็คือยังขายดีอยู่ที่วัดเนี่ยคือ ขายได้ดีตลอด
ขายได้ ขายได้ดีตลอด
ครับคือด้วยแรงศรัทธาและอีกอย่างคนรุ่นหลังบางทีเขาเหมือนกับเบื่อปัญหาในวงการอย่างที่เราบอกเนาะ
ปัญหาโลกแตกมาก
ใช่ เขาก็เลยให้วัดเลือกที่จะเอาพระรุ่นใหม่ที่ออกจากวัดณปัจจุบัน เป็นเอกลักษณ์ก็คือเป็นพระแท้แน่ถึงแม้ไม่ทันหลวงปู่เขาก็ได้แขวน
ใช่ค่ะ ได้แขวนแน่นอนพุทธคุณชัวร์
ครับใช่ ครับ
อันนี้จะเป็นพระที่ อยู่ในกรอบอาจจะยากนิดนึงแต่เราก็ยังเห็นความชัดเจน
ใช่ ใช่อันนี้คือ <laughs> ใช่ครับแล้วก็อันนี้ก็คือองค์ในอดีตที่ว่าสมัยนั้นของปลอมที่ผมใช้ติดตัวอยู่ก็คือสมัยนั้นของปลอมเนี่ยน้อยมาก
ใช่ค่ะ
คือขุนแผนเนี่ยคนยังไม่ค่อยแขวนกันเลยนะตอนผมเข้าวงการ
หายากมาก
ใช่ครับแล้วก็คือจะถ้าเป็นรุ่นเนี้ยที่ว่ารับกับมือรับกับมือเนี่ย จะหายาก
หายาก
ครับแล้วก็คือที่เรามาเห็นกันเยอะๆเนี่ยคือช่วงหลังนี่เองนะพระขุนแผนหลวงปู่ทิมที่ว่า
ออกมาเยอะออกมาเยอะ
ระบาดออกมาเยอะๆออกมาเยอะ
แต่ออกมาเยอะเนี่ยมันมีจุดดูอยู่ไม่กี่จุด
ใช่ครับมีจุดดูอยู่ไม่กี่จุดแล้วก็เอกลักษณ์ก็ที่เราเคยนำเสนอพ่อแม่พี่น้องตลอดมาเนาะ
ค่ะ
ก็คือธรรมชาติขององค์พระแล้วก็พวกเนื้อพระ ส่วนผสมอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็คือวัสดุเนาะวัสดุที่หลวงปู่
วัสดุที่หลวงปู่ใช้
ใช่วัสดุท่านจะเน้นเป็นธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
อย่างบางคนบอกทำไมเนื้อด่างๆเนี่ยอย่างพวกเนื้อด่างๆที่เราเห็นกันอยู่บางคนบอกไม่เห็นสวยเลยทองไม่เต็มอะไรไม่เต็มคือพวกทองเต็มก็น่ากลัวใช้คำนี้คือถ้าเขาไม่เปิดเอกลักษณ์ให้เราดูเลยส่วนใหญ่จะจบ
คือลักษณะของหลวงปู่เนี่ยเนื้อเนี่ยก็คือกดหน้าพิมพ์ก่อน
ครับ ใช่ครับ
แล้วค่อยเอาตะกรุดเนี่ยวางลงไปแล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
เนื้อตะกรุดเนี่ยเขาก็จะลงไปถึงข้างล่างเลย
ใช่ครับอย่างบางองค์สวยๆเนี่ยเราจะเห็นถึงขอบเลย
แต่ถ้า ขอบข้างขอบว่าเขา
ว่าเขาทาทอง
ถึงไหน
กี่ที <laughs> ใช่คือเราจะรู้เลย
คือลักษณะถ้าเป็นพระเก่าเราดูง่าย
ใช่ครับใช่ครับถูก
ถ้าเป็นพระที่ ทำออกมาเพิ่งทำออกมาเนี่ยเราจะรู้แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับการศึกษา
ครับ ใช่ การศึกษา
การค้นคว้าว่า
ครับ
เราพระในมือเรา
ใช่
กับพระที่คุณได้มามันก็ต้องดู
ใช่ ถูกว่าบางทีเราเอาองค์ไหนเป็นองค์ครูอย่างบางคนเขาเก็บพระที่ไม่ทันไว้เป็นองค์ครู แล้วเขาก็ตั้งปมไปเลยว่าอันนี้คือแท้ที่ทัน
ใช่
<laughs> อย่างที่เขาเรียกกันว่าหลงป่า
พู ดอย่างนี้นะจุดเลยขึ้นมาพอดีเลยกันก็เคยกันเป็นเหมือนกัน
ใช่ ถูกทุกคนอาจจะเหมือนกับคนเล่นพระในวงการจะผ่านวาระนี้
ค่ะ
มาแทบทุกคนก็คือเหมือนกับที่เขาเรียกว่าออกทะเล
กว่าจะได้มาขนาดนี้ก็โดนไปเยอะเหมือนกัน
<laughs> ใช่ ครับโดนเยอะแล้วก็อีกอย่างคือเหมือนกับเราไปฟังนิทานที่เขาเรียกกันว่าเล่านิทานเล่านิทานในวงการเขาจะยอดฮิตเลยก็คือเราไปฟังนิทานมาเยอะเราก็เลยหลงป่าไปช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ลักษณะการแตกลานนี่เหมือนเนื้อข้าวเหนียว
ใช่ครับ
ตำแล้วก็เหมือนทองจะฝังลงไปในเนื้อแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับทองคือถ้าเรายิ่งใช้บางทีทองมันจะหายไปเรื่อยๆถึงแม้เราจะเลี่ยมกันน้ำก็ตาม มันจะหายไปเรื่อยๆบางคนก็บอกว่าเหมือนกับพระกินไปอะไรเงี้ยครับแต่อย่างที่บอกพระหลวงปู่เขาเหมือนมีชีวิตเนาะเขาจะมีเอกลักษณ์มีการเปลี่ยนแปลงในตัวตนของเขาในพระเนื้อผง
ใช่
คนเขาเลยใช้คำว่าเหมือนกับมีชีวิตครับ
โอเคครับ ขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับ ก็มาเช็คตะกรุดนะครับข้างหลังนะครับ
ครับ
ได้อยู่ได้ค่าทองคำ นะฮะ อยู่ที่ 64.43% ทองแดง 19% นะครับเงิน 15 สังกะสี 0.7 แล้วก็รูบิเดียม 0.65 ครับท่านนายก
ครับผมอย่างที่เรียนว่าอะไรป่ะตะกรุดของหลวงปู่เราก็สามารถตรวจสอบได้และอย่างเนี่ยพอเช็คมาแล้วทั้งที่เรามองด้วยตาตะกรุดเป็นสีดำเลย
ตอนแรกคิดว่าเป็นทองแดง
ถูกไหมครับ <coughs> ถูกต้องทุก
กลายเป็นว่าเป็นทองคำ
เราก็ยังว่าเป็นทองแดงแต่พอมาเข้าเครื่องปุ๊บมันบอกเราได้อย่างที่ประวัติเขาบอกถ้าเราเทียบประวัติปุ๊บเราจะรู้เลยว่าหลวงปู่ท่านเอาตะกรุดของท่านไปเคี่ยวในน้ำมันจนแห้ง
ก็
อย่างที่เขาบอกครับ
เลยอาจจะมาเกาะตรงนี้
ก็เลยจะเป็นทำให้ทองคำเป็นสีนี้ ใช่แล้วก็มีคราบมีอะไรก็คือเราก็ฟันธงได้อีกเรื่องหนึ่งสำหรับ
ไม่ได้
FC เนาะ
อย่างนี้เราต้องพิสูจน์นะครับว่าตะกรุดเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่พอเรามีเช็คแล้วเนี่ยเราก็มั่นใจได้ว่าอ๋อมันเป็นทองคำนะเป็น
ใช่ครับ ใช่ ครับก็เลยไปตรงกับประวัติก็ทำให้เรายิ่งฟันธงได้สำหรับท่านที่สงสัยในพระตัวเองอยู่
ครับผม
ครับ
ก็ถ้าสงสัยก็ลองเช็คตะกรุดได้นะครับ
ครับผม
ครับ
ก็วันงานก็มาลองได้เนาะตรวจสอบดูได้ใครสงสัยหรือให้เช็คเสร็จให้กรรมการสายตรงดูให้อีกทีหรือให้กรรมการดูก่อนก็ได้และสงสัยก็มาเช็ค
ครับ ครับผม
ได้ครับ
ครับผม
พระของหลวงปู่
ส่วน ครับ
ถึงจะ ยุคต้นๆไม่สวยแต่เขามีเอกลักษณ์ของเขา
ครับใช่ ถูก มีเอกลักษณ์ของเขาซึ่งปัจจุบันของปลอมผมก็ยังย้ำว่าทำไม่ได้
ทำได้ไม่ดีพอ
ทำไม่ได้ 100% สำหรับคนที่มีของแท้ดูคือบางทีเรามองเผินๆอาจจะคล้ายใกล้เคียงกันมากแต่เกิดมาใส่มือไว้คู่กันเนี่ยความต่างมันมีครับมันมีความต่าง
ใช่ค่ะ จริงๆอันนี้กันยอมรับจริงมากเพราะว่าในวงการที่เราเห็นเรายังเอ๊ะ
ครับ ใช่ <laughs> อย่างบางทีเราเดินไปปุ๊บเฮ้ย สะดุดใจสะดุดตาทีแรกแต่พอเรามาดูจริงๆแล้วมันยังไม่ใช่
มันมีเอ๊ะมันมีเอ๊ะมันมีเอ๊ะ
<laughs> มันมีเอ๊ะใช่
ถ้าเอ๊ะก็ต้องระวังกันนิดนึง
ครับใช่ก็อย่างที่บอกแต่ปัจจุบันนี้ก็คือทางชมรมเขาก็มีเทคโนโลยีเนาะ
ค่ะ
เอาเข้ามาช่วยแล้วก็งานประกวดก็คือได้มาเจาะจงมาเจอกรรมการสายตรงอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับ
อันนี้ของเรานะคะในส่วนของงานเรามีนายก
ครับ ครับ
กิติพจนานุภาพเข้าไปการันตีให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ใช่ก็เราร่วมมาตั้งแต่ครั้งแรกเนาะแล้วก็เหมือนกับ
ค่ะ
เราอยู่กันแบบพี่น้องมีอะไรก็ปรึกษากันตลอดแล้วก็ทางชมรมก็คือพัฒนาอยู่เรื่อยพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็กล้าลงทุนกล้าทำเพื่อพ่อแม่พี่น้องจริงๆครับ
ใช่ค่ะ เราเพื่อสมาชิก ไม่ใช่เพื่อสมาชิกอย่างเดียวเพื่อตัวเองด้วยเพราะเราก็อยากรู้ไปกับสมาชิกด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่ ครับ <laughs> ถูกคืออย่างที่บอกว่าเราก็ไม่เคยได้หยุดคือยังทุกวันนี้ก็ยังหาความรู้กันอยู่เพื่อให้มันเต็มร้อย
ใช่ค่ะ ใช่โควิดมีเราไม่ใช่ว่าเราไม่กลัวเราก็กลัวแต่เราก็ยังต้องทำ
ครับ <laughs> ใช่ครับ ยังต้องทำก็อย่างที่บอกว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อแฟนคลับ
<laughs> ใช่ค่ะเราก็ยังทำต่ออะไรอย่างเงี้ย
ผมพยายาม ใช่แล้วก็ใครถ้าเกิดเห็นอะไรที่ต้องปรับปรุงหรือต้องแก้ไขหรืออยากจะนำเสนอเนาะ
ก็แจ้งมาได้
แจ้งมาชี้แนะมาโทรมาได้อะไรมาได้
ใช่ค่ะหรือไม่ก็เดี๋ยวการจัดงานประกวดนะคะในวันที่10กรกฎาคมนี้
ครับ ครับ
ที่10กรกฎาคมที่จะถึงนี้มาคุยกันก็ได้ค่ะ
ครับแลกเปลี่ยนความรู้กันอย่างที่บอก
ใช่ ใช่มาแลกเปลี่ยนความรู้อะไรเงี้ยมาดูงานเหงาอยู่บ้านเฉยๆก็มาหาเรา
ครับ ใช่ครับคือมาถึงอย่างที่บอกจะเอาพระมาตรวจก็ได้
ใช่ค่ะ
ท่านอาจจะตรวจแค่พอแท้นะเรายังไม่อยากส่งประกวดอะไรเงี้ยในภาวะ
ใช่ อย่างของหลวงปู่ทิมเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแต่เนื้อว่าน
ครับ ใช่ครับ
มีหลายเนื้อนะคะหลายเนื้อใช
หลายเนื้อครับผงใบลาน่เอ่ยอะไรเอ่ยซึ่งท่านทำพระเยอะแต่พ่ระที่แท้ท่านทันจริงๆที่ได้รับ
ใช
การยืนยันมันมีไม่มาก
อืมใช่
ในปัจจุบันและอย่าง
ในปัจจุบัน
ไปอยู่ต่างประเทศเยอะพระ
กว่าเราจะรู้ตัว
<laughs> ใช่บางทีเรา
ออกนอกบ้านเราไปหมดแล้ว
ใช่บางทีเรามีเป็นสิบสิบองค์นะเราก็ขายไปอะไรไปกว่าจะรู้ตัวอีกทีบางทีเหลือองค์เดียวไว้แขวนแล้ว
ไปแขวนไว้เป็นที่ศึกษาอะไรเงี้ยแล้วกว่าเราจะหากลับมาใหม่ได้เลยไม่ใช่เรื่องง่าย
<laughs> ครับ ใช่ ถูกบางทีให้ตังไว้ของ10 เท่าที่เราขายไปก็ไปหาซื้อไม่ได้
ๆใช่ค่ะ
ปัญหาคือตรงนี้
ปัญหา ปัญหาก็แต่เราก็ไม่มีปัญหานะคะเพราะว่า
<laughs> ใช่
จริงๆแล้วอ่ะในส่วนพระที่ในสายหลวงปู่ทิมอ่ะ
ครับ
ก็ยังมี
ยังมีครับ
ยัง หาได้
และในเนื้อผงอย่างที่ผมเรียนเสมอว่ามันมีกระจุกตัว
อือฮึ
พระบางทีไม่ได้พลิกแผ่นดินหาแต่เพียงแต่ว่า
เขาไม่อยากปล่อยออกมาให้เรา
บาง เขาไม่ได้ปล่อยออกมาและเขาก็ไม่ได้มาเปิดขายอะไรเงี้ยครับ
ใช่ บางคนถือแบบว่ากอดไว้เลยกูไม่ให้กูหวงอะไรเงี้ย
ใช่ถูก และเขาก็สั่งลูกสั่งหลานเขาไว้ในยุคนั้นอย่างที่ผมบอกว่าพระกระจุกตัวยังมีหลายตระกูล
ใช่
แต่ต้องดูว่าเชื่อถือได้ไหมแล้วก็อย่างที่บอกโฟกัสไปที่องค์พระเนาะ
ใช่ค่ะ
เราไม่อยากให้ฟังเรื่องเล่า
เราดูไม่ยากถ้าเราศึกษาหาความรู้และเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะดูไม่ยากจริงๆพระ
ครับ ใช่
ไม่ว่ายุค2460 2493ยุคไหนก็แล้วแต่ถ้าเราศึกษาจริงๆดูไม่ยาก
ครับ ใช่ ถูกใช่ครับคืออย่างที่บอกศึกษาจริงๆแล้วก็รู้ให้ลึกและที่สำคัญมองมุมต่างให้ได้
ใช่ อย่าตามไป
<laughs> ใช่มองมุมต่างให้ได้แล้ว
<laughs> อย่าตาม อย่าตามกันไป
เราจะเป็นตัวของตัวเองใช่แล้วก็เชื่อในหลักเหตุผลหลักความจริงเป็นหลักเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ อันนี้เราไม่เช็คมวลสารนะคะเราขอไม่เช็คมวลสารเราขอแค่ดูแค่พันเอกเฉยๆก่อน
ใช่ <laughs> ครับ ใช่แล้วก็อย่างที่บอกครับเอกลักษณ์ก็คือคล้ายๆพระสมเด็จอะเนาะแต่เพียงแต่ว่าเราลดอายุลงมา
ใช่ค่ะ ใช่คือถ้าเราตีอายุหลวงปู่ทิมแตกสมเด็จก็ไม่น่าจะไกล
เยอะ ครับ ใช่ครับถูก
เพราะว่าครึ่งหนึ่งพอดีเลยนะ
ใช่แล้วก็หลักตั้งต้นอย่างที่ผมบอกหลักตั้งต้นก็คือดูเหมือนดูสมเด็จ
<laughs> ใช่ค่ะ
ดูเหมือนดูสมเด็จเป็นเอกลักษณ์
แต่เนื้อถึงเนื้อ หลวงปู่ทิมบางองค์สวย
ใช่บางองค์สวย
แต่พอส่องพันเอกไปแล้วสวยยิ่งกว่า
ใช่บางองค์มีธรรมชาติเห็นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเป็นอะไรที่มันอย่างที่บอกส่องแป๊บเดียวก็เช้าแล้วบางที
เออ เออ
แล้วถ้าเกิดเราได้เทคโนโลยีของ 1000X เนี่ยมันมีอะไรให้เราดูเยอะแยะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะถ้าสนใจหรือว่ามีปัญหาอะไรสอบถามมาทางชมรมนะคะหรือว่าทางนายกกิติก็ได้เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ให้ทางข้างล่างนะคะ
ครับ ใช่ ครับ ได้ครับ ครับผม
แล้วก็การฝากงานประกวดของทางชมรมไว้ด้วยนะคะในวันที่ 10 กรกฎาคมที่ราชภัฏบางเขนค่ะตึกพุทธวิไลนะคะถ้า
ครับ
ติดปัญหาอะไรสอบถามทางชมรมได้นะคะหรือไม่ก็โทรหาทางนายกก็ได้ค่ะ
ครับ ใช่ครับรายการพระอะไรมีไหมก็อย่างที่บอกพระหลักเนาะพระหลักที่เป็นพระ
ค่ะ พระหลักในใช่ทั้งหมดนะคะเรารับทั้งหมดจะมาดูกันว่าพระ
ยอดนิยม ครับ ครับ
ผ่านไปได้ไหม
ใช่
ถ้าก็จะมีในส่วนของกล้องพันเอก
ใช่
เครื่องสแกนมวลสารแต่เครื่องสแกนมวลสารเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายนะคะองค์ละ300
ครับ
บาทต่อ 1 องค์นะคะ
ใช่ครับ ใช่ก็คือบางคนสงสัยเอ๊ะพระที่ถือครองอยู่แท้ไหมอะไรไหม
ค่ะ แต่
ครับ
การจะบอกว่าเครื่องมวลสาร300เฉพาะในงานนะคะ
ใช่ถูกเพราะว่าอย่างที่บอกมันเครื่องพวกนี้ค่าใช้จ่ายสูง
ค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับอันนี้คือเรามาทำเพื่อความรู้
ใช่ค่ะ
ของ FC เนาะให้มันเป็นประโยชน์
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะถ้ายังไงฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องการอนุรักษ์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ